สวัสดีค่ะ มีรถมานำเสนอกันอีกคันนึงแล้วนะคะ เป็นรถที่กว้างมากๆเลยนะคะ สภาพสวยมากๆ สภาพป้ายแดง คันนี้รับประกันเครื่องเกียร์ให้ 2 ปีเต็มเลยนะคะ Mazda3 2.0 S Sport เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2018 ค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ รถสวยสุดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ Mazda3 2.0 S Sport เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2018 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 569,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้รับประกันเครื่องเกียร์ให้ 2 ปีเต็มเลยค่ะ ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ผ่อนเดือนละ 10,000 บาทค่ะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 20,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย multifunction ปุ่มสตาร์ทค่ะ กล้องส่องถอยนะคะ แอร์ดิจิตอลนะคะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ สภาพสวยสุดๆเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถ hatchback 5 ประตูกว้างขวางนั่งสบายนะคะ แอมเชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ กว้างมากๆเลย ภายในสีดำดูแลง่ายด้วยนะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าอีกต่างหากค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ เดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูนะคะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะ เป็นรุ่น Skyactiv Technology แล้วนะคะ นี่ค่ะ ข้างหลังกว้างสุดๆเลยนะคะ ขับดีมากๆเลย รถสภาพป้ายแดงเลยนะคะ สเกิร์ตรอบคันเลยค่ะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ รับประกันบอดี้ให้เลยนะคะ รถไม่มีชนนะคะ ไม่มีจมน้ำเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 2 ปีเต็มเลยค่ะ รถสีแดงสีสวยสดใสมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแอมเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เครื่องตัวใหม่แล้วนะคะ เครื่อง 2,000 ซีซีนะคะ Skyactiv Technology นะคะค่ะหน้าเดิมไม่มีอุบัติเหตุนะคะ รับประกันให้เลยนะคะ ใครกำลังมองหารถ hatchback 5 ประตูสภาพสวยสภาพป้ายแดงนะ แอมเชียร์เป็นคันนี้เลย Mazda3 2.0 S Sport เกียร์ออโต้ปี 2018 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ อย่าเพิ่งเบื่อขี้หน้ากันก่อนล่ะ แอมจะมารีวิวรถให้ดูกันตลอดเลยนะคะ มีรถสวยๆเยอะเลยค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ปลอดภัย ไม่เป็นโควิดค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ